จัดฟางขึ้นให้แล้ว โน่น แม่ลูกอ่อนคนละลูกคนละลูกเลย
ฝนตก
ฝนตก ตกไม่เยอะหรอกแต่แฉะๆ แต่ก็ต้องมีฟางไม่ให้ อยู่ง่ายกินง่ายครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรา ไอที่อิ่มแล้วก็ขึ้นโรงเรือนกัน ยังไงก็สบายๆโรงเรือนเรายกพื้นสูง ดูท้องทุ่ง โทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นะครับผม เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรสนใจเลี้ยงแกะนะครับ อ่าร้องใหญ่เลย โอ้โห ยืนกินฟางทั้งแม่ทั้งลูกเลยฮะ จัดเลยอ่ะ จัดเลย ฟางแห้งนี่ขาดไม่ได้เลยนะ สำหรับที่นี่แกะท้องทุ่ง ต้องมีเป็นประจำครับ ต้องมีเป็นประจำ กฐินฟางแห้ง หญ้าก็โอ้โหเขียวชอุ่มพุ่มสวัย ฝนลงเม็ดเมื่อกี้นะครับผม ก็ แล้วแต่สะดวกก็แล้วกัน ไม่สะดวกแกะก็ไม่ลงก็ แล้วแต่เขานะครับ ต้องรอ จัดฟางจัดกฐินให้แล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ไม่ลงก็อิ่ม ลงก็อิ่ม ปกติเราจะ เกี่ยวหญ้าให้นะ ดูแล้ววันนี้ไม่ต้องเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวเฟือจัดหญ้าจัดฟางแล้ว เออ ฝนนี่ก็ดีเหลือเกิน ตอนแรกก็จะไม่ตก ตกจนได้นะครับ สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับผมแกะ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านบอกเลี้ยงยังไง เพราะเขาไม่ ไม่กินฟางเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องฝึกนะครับ แขวนไว้แล้วก็กินเอง แรกๆก็ไม่กินนะครับ พอแขวนไว้หิวก็กิน พอได้กินแล้วก็ติดใจครับ ฟางแห้ง ทำให้แกะเราสุขภาพดีด้วย ระบบการ ย่อยการขับถ่ายดีนะครับ ท้องไม่ถ่ายไม่เหลวพูดง่ายๆซะนะครับ ถ่ายเป็นก้อนดี ดูแม่พันธุ์ละตัวตัวตัวปึกๆทั้งนั้นเลย ริมนั้นก็เป็นแม่แฝด อ้าว เป็นไงมั่งอะ ลูกร้อยเป็นไงลูกร้อยอะ ลูกร้อยเรา โอ้โห หนาเท่าแม่เลยฮะ จะหนาเท่าแม่เลย ออกมานอน กินนมแม่เก่งนะจะได้โตไว เออโอ้โหตกใจ แฝดแฝดถ้าจัดกันเต็มที่